5 ลักษณะสำคัญของคนมีเสน่ห์ 1. การฟังที่ดี ตั้งใจฟังอย่างจริงจังไม่จับผิด แสดงความสนใจด้วยภาษากาย ไม่ขัดจังหวะคู่สนทนา ถามคำถามที่แสดงความเข้าใจ 2. ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มอย่างจริงใจไม่เสแสร้ง มีอารมณ์ขันพร้อมหัวเราะ สร้างบรรยากาศสบายๆ แสดงออกถึงความเป็นมิตร 3. เห็นคุณค่าผู้อื่น ให้คำชมที่จริงใจ ยกย่องความสำเร็จของคนอื่น ไม่นินทาหรือพูดลับหลัง เคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง 4. มีความจริงใจ พูดจาตรงไปตรงมา รักษาคำพูดและคำมั่นสัญญา แสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เสแสร้งหรือหลอกลวง 5. มีความมั่นใจในตัวเอง รู้จักและยอมรับตัวเอง แต่งกายเหมาะสม สะอาด มีท่าทางสง่าแต่ไม่หยิ่ง กล้าแสดงความคิดเห็น